วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนายอนุรักษ์ชินคำ ผู้นำชุมชนที่ได้ใช้ความรู้และประสบการณ์ในด้านการเกษตร มาพัฒนาสังคมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมนายอนุรักษ์ ชินคำนะครับ เป็นเกษตรกรอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็พื้นที่ของผมนี้ก็ เป็นพื้นที่ เกษตรแบบผสมผสาน จะมีทั้งการปลูกข้าว ปลูกไม้ผล ปลูกพืชผัก แล้วก็ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ในด้านของ การทำจากสูตรจัดการดินและปุ๋ยชุมชน
นายอนุรักษ์ได้เริ่มต้นจากการเข้าร่วมโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการพัฒนาและสร้างศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้ด้านการเกษตร บนพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ ซึ่งมีการปลูกข้าวและพืชผักพร้อมกับการทำเกษตรผสมผสาน เช่น การเลี้ยงปลาและการแปรรูปผลผลิตจากลูกตาล นอกจากนี้ ยังได้นำเทคโนโลยีระบบน้ำอัจฉริยะเข้ามาใช้ สามารถช่วยลดการใช้ทรัพยากรและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ไม่เพียงแต่เป็นผู้นำในการพัฒนาชุมชน แต่ยังประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยความขยันหมั่นเพียรและการใฝ่รู้ อีกทั้งยังได้นำความรู้ด้านการเกษตรมาปรับเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรกรรมจากการทำนาอย่างเดียวสู่การทำไร่นาสวนผสม ซึ่งช่วยลดต้นทุนและสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน นายอนุรักษ์เป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมสูง มักช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ทั้งยังเปิดบ้านเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเกษตรกร ซึ่งแสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสังคม และใช้ชีวิตตามหลักศีลห้าอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาและบริจาคทรัพย์สินช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสอย่างสม่ำเสมอ ความเชี่ยวชาญของนายอนุรักษ์ในด้านการจัดการดินและปุ๋ย ได้ช่วยให้ชุมชนลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาประยุกต์ใช้ในการเกษตร อีกทั้งยังสร้างรายได้เสริมจากการแปรรูปผลผลิตตาล และขายฟางข้าวเป็นอาหารสัตว์ ผลงานของนายอนุรักษ์ได้รับรางวัลระดับจังหวัดและมีการเผยแพร่ในสื่อระดับประเทศ ด้านการใช้เทคโนโลยีระบบน้ำอัจฉริยะในไร่นาสวนผสมของนายอนุรักษ์นั้น ยังเป็นการลดต้นทุนการผลิต ช่วยควบคุมการใช้น้ำและพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นแบบอย่างสำคัญในการพัฒนาภาคเกษตรกรรมยั่งยืน นอกจากนี้ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากลูกตาล เช่น จาวตาลเชื่อมและขนมตาล ยังเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชน และผลงานที่โดดเด่น เช่น การทำไร่นาสวนผสมในพื้นที่ สี่สิบ ไร่ ที่หมู่หนึ่ง ตำบลอบทม อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง ได้ถูกนำไปใช้แก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้วิธีการหมักฟางแทนการเผา และการใช้ระบบน้ำอัจฉริยะควบคุมสภาพแวดล้อมในการปลูกพืชและเลี้ยงปลา นอกจากนี้ นายอนุรักษ์ยังได้ขยายผลงานของเขาผ่านการถ่ายทอดความรู้ ไปยังเกษตรกรในชุมชนและผ่านสื่อออนไลน์ สร้างเครือข่ายเข้มแข็งผ่านกลุ่มต่างๆ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นและความสำเร็จของนายอนุรักษ์ชินคำ ทำให้มีผลงานที่ได้รับการยอมรับในระดับประเทศ และยังได้รับรางวัลหลายรางวัลที่เป็นเครื่องยืนยันถึงความทุ่มเทในการพัฒนาชุมชนด้านการเกษตร